ก็พูดถึงที่จังหวัดจันทบุรีนะครับการเลือกสวระดับอำเภอก็ถือว่าเสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีนะครับคุยกันกับท่านผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจันทบุรีนะครับผอ.อำนาจผุสดีอยู่ในสายนะครับสวัสดีครับผอ.ครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณเอกอมรครับ คุณอรเศรษฐ์ และก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับผอ.ครับภาพรวมการเลือกสวระดับอำเภอที่จันทบุรีเป็นไงบ้างครับเมื่อวานนี้
ครับเมื่อวานนะครับ
ครับ
เลือกระดับอำเภอนะครับทั้งสี่อำเภอของจันทบุรีก็ภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับแล้วก็อำเภอสุดท้ายที่ลงคะแนน
ฮะ ครับ
เสร็จสิ้นสุดท้ายคืออำเภอเมืองก็ว่ามีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเยอะนิดนึงครับทุกอย่างก็เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับไม่มีเรื่องคัดค้านแต่อย่างใดครับ
ครับ อ่า ไม่ไม่มีเลยใช่ไหมฮะไม่มีประเด็นคัดค้านร้องเรียนเลย
ไม่มีครับไม่มีครับ
อ๋อเอ่อจันทบุรีที่มีการประกาศบัญชีรายชื่อมาเนี่ยทีแรกเอ่อหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าใช่ไหมครับผอ.ที่เอ่อเป็นบุคคลผู้มีสิทธิ์เข้าไปเลือกเนี่ย
ครับครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าแล้วเมื่อวานคัดเลือกแล้วเหลือเท่าไหร่นะฮะ
เมื่อวานนี้นะครับหลังจากลงคะแนนทั้งสองรอบแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ก็จะมีผู้ สมัครนะครับที่เข้าเกณฑ์นะครับแล้วก็ผ่านการเลือกในระดับอำเภอเนี่ยทั้งสิบอำเภอทั้งสิ้นเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคนครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคนเนี่ยก็จะมีสิทธิ์เข้าไปเลือกในระดับจังหวัดครับ
ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าครับ อืมเอ่อหนึ่งร้อยสี่สิบห้านี่ตอนนี้ครบยี่สิบกลุ่มไหมครับผอ.
ครบทั้งยี่สิบกลุ่มครับ
อ่าแปลว่าในระดับจังหวัดเนี่ยเราจะมีครบละยี่สิบกลุ่ม
ครับ
ครับเอ่อการตรวจสอบรายชื่อสำหรับผู้สมัครในตอนนี้มีประกาศที่ไหนบ้างครับ
เอ่อครับวันนี้ผมเซ็นประกาศนะของจังหวัดจันทบุรีเนี่ยคือเรียกว่าแบบสจแปดนะนั่นก็คือประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกในระดับจังหวัดนะฮะตามรายกลุ่มเนี่ยนะฮะวันนี้ผมเซ็นไปแล้วทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบห้าท่านเนี่ยนะฮะก็จะติดประกาศที่ศาลากลางจังหวัดนะครับแล้วก็สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจันทบุรีนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะติดในวันเลือกด้วยติดที่สถานที่เลือกด้วยฮะแล้วก็จะลงในเว็บไซต์ของสำนักงานส่วนกลางด้วยครับสำนักงานกกตครับ
ครับ ครับ อืม อืม ครับถ้าหากว่าเป็นผู้สมัครที่มีรายชื่อแล้วเอ่อว่าจะต้องเข้าไปเลือกในระดับจังหวัดเนี่ยต้องเตรียมตัวต้องทำอะไรยังไงบ้างไหมครับผอ.ตอนนี้ครับ
ตอนนี้นะครับท่านผู้สมัครนะฮะก็วันเลือกระดับจังหวัดเนี่ยนะครับก็เป็นวันอาทิตย์ที่สิบหกนะครับมิถุนายนนะครับการรายงานตัวก็ตั้งแต่แปดโมงถึงเก้าโมงเช้าเหมือนกันนะครับขั้นตอนการลงคะแนนก็จะเหมือนกับระดับอำเภอสองรอบเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ฮะ ครับ อืม
ในช่วงนี้ก็ให้ท่าน เดี๋ยวเดี๋ยวทางอำเภอนะครับแต่ละอำเภอก็จะนัดให้ไปรับแบบสวสามที่จะใช้ประกอบในการพิจารณาเลือกผู้สมัครในระดับจังหวัดในรอบแรกนะครับ
ครับ ครับ
ท่านก็ไปรับตามนัดนั้นนะครับเสร็จแล้วท่านรับมาท่านก็ศึกษาดูนะครับผู้ประวัติผู้สมัครแต่ละท่านเนี่ยนะครับหมายเลขอะไรมีคุณสมบัติประสบการณ์อย่างไรนะครับส่วนวันเลือกท่านจะเลือกผู้สมัครใดก็สุดแท้แต่นะครับโดยดุลพินิจของผู้สมัครนะครับวันเลือกก็นำบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็หรือบัตรประจำที่หมดอายุนะครับหรือหลักฐานเอกสารที่ทางราชการออกให้นะครับที่มีเลขสิบสามหลักแล้วก็มีรูปถ่ายนะครับก็ไป
ฮะ ครับ อืม ครับ
รายงานตัวต้องก่อนเก้าโมงครับ
เหมือนเดิมนะฮะ
ครับเหมือนเดิมครับ
ก่อนเก้าโมงเหมือนเดิมถ้าเกินเก้าโมงก็เหมือนเดิมเช่นเดียวกันก็คือเอ่อไม่ไม่จะจะไม่ได้รับสิทธิ์ในการเข้าไปเลือกตรงนั้น
เช่นเดียวกันครับ ครับ
ครับครับมีการเตรียมการไว้ไงบ้างครับสำหรับทางกกตครับในวันอาทิตย์ที่ สิบหก ที่กำลังจะถึงนี้ครับ
ครับสำหรับสถานที่เลือกนะครับของจันทบุรีระดับจังหวัดนะครับก็ใช้อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลพระพานารายณ์ครับซึ่งเป็นหอประชุมใหญ่พอสมควรนะฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งก็จะรองรับ ผู้มีสิทธิ์เลือกแล้วก็รวมทั้งประชาชนรวมทั้งเจ้าหน้าที่ด้วยเนี่ยฮะในวันนี้ก็ใช้ประมาณสักรองรับคนได้สักเจ็ดร้อยคนนะครับเราก็ใช้สถานที่นั่นเนี่ยนะครับแล้วก็การเตรียมสถานที่เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
คือตอนนี้เนี่ยเดี๋ยววันที่สิบสี่เราก็จะอบรมเจ้าพนักงานของเรื่องระดับจังหวัดทั้งหมดนะฮะวันที่สิบสี่แล้วก็วันที่สิบห้านี่ก็จะไปจัดสถานที่เตรียมสถานที่นะครับวันที่สิบหกก็สู่วันเลือกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องสถานที่นี่พร้อมแล้วนะฮะในเรื่องของบุคลากรมี
ฮะ ครับ ครับ
มีคำสั่งแต่งตั้งเรียบร้อยเดี๋ยวก็รออบรมแล้วก็รับวัสดุอุปกรณ์นะครับแล้วก็มีการซักซ้อมการปฏิบัตินะครับซึ่ง เจ้าหน้าที่แต่ละฝ่ายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีประสบการณ์อยู่แล้วนะฮะแล้วก็มีความมีความชำนาญอยู่แล้วครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ
ครับ ครับครับอ่ะวันนี้ตรวจสอบเท่านี้ครับผอ.ครับ
ครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบพระคุณนะครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับครับ